อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ครบทุกความมันในที่เดียว สามารถแอดไลน์ได้ที่ @pk24 อย่าลืม @pk24
เมื่ออาร์เซนอลต้องพบกับความปราชัยในลีกเป็นครั้งแรก มิเกล อาร์เตต้าผู้จัดการทีมอาร์เซนอลยักษ์ใหญ่แห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ออกมาวิพากษ์วิจารณ์การทำงานของผู้ตัดสินและทีมงานผู้ช่วยอย่างหนัก หลังพาทีมออกไปพ่ายนิวคาสเซิลยูไนเต็ด ในถิ่นเซนต์เจมส์พาร์ค 1-0 ในเกมลีกเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา หลังจบเกมอาร์เตต้าให้สัมภาษณ์ผู้สื่อข่าวด้วยอารมณ์ฉุนเฉียวอย่างหนัก โดยโค้ชชาวสเปนวัย 41 มองว่าลูกทีมของตนไม่น่าเป็นฝ่ายพ่ายแพ้และปราชัยในครั้งนี้ และถือเป็นครั้งแรกในฤดูกาลของอาร์เซนอล ต้นหลักมาจากการทำหน้าที่ของกรรมการ เกมดังกล่าวนิวคาสเซิลได้ประตูขึ้นนำ ในนาทีที่ 64 จากแอนโทนี กอร์ดอน ปีดาวรุ่งชาวอังกฤษ แต่จังหวะดังกล่าวกลายเป็นประเด็นถกเถียงในวงกว้าง ทั้งบอลที่อาจจะออกเส้นหลังไปแล้ว การล้ำหน้าและการฟาวล์ ผู้ตัดสินใช้เวลานานกว่า 3 นาที เพื่อวิเคราะห์มุมกล้องจาก VAR ก่อนจะให้เป็นประตูของทัพสาลิกาดง อาร์เตต้ากล่าวว่าสิ่งที่เกิดขึ้นมันน่าอับอายมาก ประตูแบบนี้ได้รับการยืนยันในพรีเมียร์ลีกได้ยังไง ลีกนี้ที่เราบอกกันว่าเป็นลีกดีที่สุดในโลก ผมอยู่ในประเทศนี้มา 20 ปีแล้ว และตอนนี้ผมรู้สึกละอายใจ มันน่าอัปยศ มันมีเหตุผลที่เกิดขึ้นจากการตัดสินมากเกินไปที่นี่ อาร์เซนอลภายใต้การนำทัพของอาร์เตต้าออกสตาร์ทฤดูกาลได้อย่างน่าประทับใจ โดย 11 เกมที่ผ่านมาพวกเขาเก็บได้ถึง 24 แต้ม มีแต้มตามหลังแมนซิตี้จ่าฝูงแค่ 3 แต้มเท่านั้น และ ก็เพิ่งจะพบกับความพ่ายแพ้เพียงแค่เกมเดียว แต่อย่างไรก็ตาม การออกไปพ่ายนิวคาสเซิลนอกจากคำตัดสินของกรรมการแล้ว ฟอร์มการเล่นของผู้เล่นใหม่ที่เพิ่งย้ายเข้ามาอย่างไคฮาเวิร์ดกองกลางชาวเยอรมัน และดาวิด รายาในด่านชาวสเปน ก็ตกอยู่ในเครื่องหมายคำถามเช่นกันว่า มีคุณภาพดีพอจะลงเล่นเป็น 11 ตัวจริงหรือไม่ ฮาเวิร์ดถูกคว้ามาจากเชลซีในราคา 65 ล้านปอนด์ โดยตั้งแต่เปิดซีซั่นเป็นต้นมา เพลย์เมเกอร์วัย 23 ได้รับโอกาสลงสนามไป 16 นัด แต่ยิงประตูได้เพียงลูกเดียวเท่านั้น และแทบไม่มีส่วนร่วมในการสร้างสรรค์เกมรุกให้กับอาร์เซนอลเลย ขณะที่รายาย้ายมาจากเบรนท์ฟอร์ดด้วยสัญญายืมตัว พร้อมออปชั่นซื้อขาดในปีหน้า 27 ล้านปอนด์นั้น ได้รับโอกาสให้ลงเฝ้าเสาเป็นมือหนึ่ง แทนที่ของอารอนแรมเดลส์ผู้รักษาประตูชาวอังกฤษ แต่ก็โชว์ฟอร์มได้ไม่สม่ำเสมอ อย่างแสดงเห็นถึงความผิดพลาดในหลายจังหวะ ขณะเดียวกัน ผู้เล่นในแนวรุกที่มีอิทธิพลต่อทีมอย่างกาเบรียล เคซุสกองหน้าทีมชาติบราซิล ก็ไม่ได้ลงเล่นอย่างสม่ำเสมอ เนื่องจากมีปัญหาการบาดเจ็บรบกวนอยู่ตลอดเวลา ซึ่งทำให้อาร์เตต้ายังขาดคนทำประตูที่ไว้วางใจได้ บางทีเจ้าตัวอาจจะต้องเดินหน้าเข้าสู่ตลาดซื้อขายนักเตะอีกครั้งในเดือนมกราคมก็เป็นได้ แต่อย่างไรก็ตามการแพ้ต่อนิวคาสเซิลก็ยังมีข้อดีอยู่บ้าง เนื่องจากอาร์เตต้าและทีมงานสตาฟโค้ชยังมีเวลาอีกเยอะในการแก้ไขจุดบกพร่องของทีม ก่อนจะกลับมาสู่เส้นทางในการลุ้นแชมป์อีกครั้ง ทาเคฮิโร่ โทมิยาสึสารภาพอยากทำท่าดีใจเท่ๆขรึมๆตอนทำประตูแรกให้กับอาร์เซนอล แต่สุดท้ายหลุดยิ้มก็เลยไม่เป็นไปตามแผน ย้อนกลับไปในเกมที่อาร์เซนอลเปิดบ้านถล่มเชฟฟิลด์ยูไนเต็ด 5-0 เมื่อวันที่ 28 ตุลาที่ผ่านมา เกมดังกล่าวถือเป็นเกมที่ทาเคฮิโร่ โทมิยาสึกองหลังดีกรีทีมชาติญี่ปุ่น ประเดิมทำประตูแรกให้กับอาร์เซนอลต้นสังกัดปัจจุบันของเขาได้สำเร็จ ซึ่งก็เป็นไปตามปกติไม่มีอะไรผิดแปลกแต่อย่างใด เมื่อทำประตูได้เจ้าตัวก็กำมือขึ้นทั้งสองข้าง ดีใจฉลองกับเพื่อนร่วมทีม พร้อมรอยยิ้มที่เต็มไปด้วยความสุข แต่ทว่าหลังจากนั้น โทมิยาสึก็ได้ออกมาเปิดเผย ว่าจริงๆแล้วเขาอยากทำท่าดีใจ ให้ดูมีความนิ่ง เท่และเงียบขรึมมากกว่านี้ ตอนทำประตูแรกให้กับอาร์เซนอลได้ จริงๆแล้วในใจผมอยากเฉลิมฉลองการทำประตูด้วยท่าทางที่สุขุมและนิ่งกว่านี้ แต่พอเอาเข้าจริงหลังทำประตูได้ ผมก็เผลอหลุดหัวเราะและยิ้มออกมา ผมอยากแสดงท่าทางให้มันดูแข็งแกร่งกว่านี้ หรือทำท่าดีใจให้มันดูเท่กว่านี้หน่อยนะ อย่างท่าสไลด์เข่าไปกับพื้นสนาม แต่สุดท้ายผมก็ทำไม่ได้ อย่างไรก็ตามโทมิยาสึได้กล่าวเพิ่มเติมว่าตัวเขารู้สึกโล่งใจอย่างยิ่ง หลังทำประตูแรกให้กับอาร์เซนอลได้แล้ว และจะได้ตอบคำถามผู้ร่วมทีมสักทีว่าเมื่อไหร่เขาจะทำประตูแรกให้กับอาร์เซนอลได้ ผมคิดว่าผมใช้เวลาอยู่นานนะ กับการทำประตูแรกกับอาร์เซนอล2 ปีกว่าเลย ผู้ร่วมทีมก็ถามผมแบบขำๆว่านายจะทำประตูแรกให้กับทีมได้ตอนไหน ผมก็ตอบกลับไปทุกครั้งว่าเกมหน้า ดังนั้นผมจึงรู้สึกโล่งใจมากที่ทำประตูแรกให้กับทีมได้สำเร็จ